สวัสดีป่าลุง สวัสดีสุขุสุขงสมองสุบอน ก็ก็มาส้มซองน้องดำคือเก่า ยามแรงๆคือเก่าน้องดำบ่ได้คอยถ่ายคลิปยามมื้อเช้าเลย ก็เข้ามาส้มซองดำ เด้อป่าลุง ตอนนี้ก็เขาก็เริ่มเคี้ยวเป็นที่เรียบร้อย เขาก็สิมานกลางเลย เออ เพิ่นสาบ สามหน้าลุง อันนี้สิเป็น เนี่ยยาเกลือกระปูปะลุง ก็อย่าลืมฝากเบิ่งฝากชมในเด้อปะลุง ช่วงนี้เจ๊งแล้ว <laughs> น้องดำเลยบ่ได้คอยถ่ายคลิปลงเนาะ เขาก็เคี้ยวลงโหน้ำเอียงงาม สิเป็นน้ำผุยปะลุง ดำนายามแรงๆก็ลุง แต่อย่าลืมแบกเบิ่งแบกชมฝากกดติดตาม กดติดตามแล้วก็กดมากระดิ่งให้น้องดำด้วยเด้อลุง กบเขียด เปียดปลา น้องดำห้ะกะไถ้นาแล้ว น้องดำกะเลยมาจากโทรศัพท์เลย อันนี้ก็ น้องดำสอนคัน ขนาดจนอยากไปไปลงเอ้ย เบิกห้าว ขนาดน้องดำสอนคันซ้ำนี่ ขนาดจนอยากไปจนอยากเบิดเลย สีเมืองดำสอน คันนี่ ปีหน้านี่เบิดหลุดได้ แดงไผ่ครบ ขนาดพานไทยบ่ได้เขาได้ปะลุง พานไทยบ่ได้เข้า ปรับจุดคุ้งพานไทยบ่เหมือนกัน เฮาก็สิบ่ได้เอาสูตรปะลุง เฮาก็สิเอาประมาณนี้ ปิดเพลงปิดเพลงลูกพี่ เกินไปลูกพี่ โอ้โหน่ากระเล็ดน้ำบ่ลงดำนาเลย ตายก็แค่นั้น ไปปิดเพลงนี่ ไปปิดเพลงอยู่ทุ่งยาง ไป <laughs> เล่นน้ำโว้ย เออ ปะลุงต่อจากดำนาปะลุงน้องดาวก็ขึ้นมาทุ่งเฮือน มาเกลือไก่ก็น้ำปะลุงไง นี่ไก่กะอันนี้เป็นเป็ดน้องดำ ไก่ก็บ่แม่นไก่น้องดำแม่นแม่นเบิดดอก ไก่น้องดำก็บ่หลายปานใด ก็สิประมาณนี้ อันนี้เป็ดน้องดำเนาะสองสี่หกแปดเก้าสิบตัวทั้งแม่มัน ที่เหลือก็ไก่มีแต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่แต่บ่แม่นปะลุง มันไหลมันบ่ทัน คันไหลก็แตกออกเบิดปะลุงปล่อยให้กินซะ เสือๆ นี่แหละปะลุง โอ้ต้นมะฮุ่งน้องดำปะลุง ต้นมะฮุ่งเป็นอะไรเด้อปะลุง นั่น ต้นมะฮุ่งเป็นหมากแล้ว ยามเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เอามะฮุ่งมาตำต้นมะกล้วยค่ะ ต้นมะฮุ่งเป็นหมากแล้วได้ปะลุง อยู่พี่ก็มีปะลุง ต้นมะกล้วยต้นมะฮุ่ง ต้นมะฮุ่งต้นนั้นเป็นหมากแล้วปะลุง ต้นหมากกล้วยเนาะนี่ สิเป็นต้นมะกล้วยเนาะ มีหลายอยู่ปะลุงมีฮอดเครือมัน ต้นมะลำไยน้องดาวมันก็เป็นหมากก็เขามากินเบิดแล้วบ่ทันเขา ผู้เจ้าบ่ทันเขาซ้ำปะลุงนะ ก็สิประมาณนี้แหละปะลุงนะ ผู้หลังมากินก็ไก่กะ เซ่อเซ่อ ก็อย่าลืมฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อปะลุง สวนน้องดำกะ จะได้เบี้ยบักทุเรียนแต่มันบ่มี เฮาปลูกปลูกปลูกแถวบ้านจักว่าได้บ่จักเนาะ ต้น งามเนาะลุง หมากโค้งคัก งามบ่ปะลุงผู้ใดว่างาม โอ้ไก่คือก็มากินน้ำเป็ดน้องดำปงปงคนแหละ สิคือแม่มันแหละปะลุง เป็ดน้องดำ เก็บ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  ไก่นะแฮปลุงเก็บเป็ดน้ำบ่แฮ ฮอดบ่เครื่องท้องไก่ซ้ำปะลุง เดี๋ยวเราสิไปเอามาหวานใหม่ เอาข้าวเปลือกเนาะปะลุง เกลือเลย โห เตะกันก็มี น้องดำก็ขึ้นมาหนึ่งเขาเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่บ้านเนาะ ก็ น้องดำขึ้นมาเดี๋ยวน้องดำสิเอาข้าวมาหวานอีกถ้วยหนึ่งก็ลุงจักสิอิ่มบ่อิ่มแหละ คันบ่อิ่มก็ถือว่าพอ เกลือเป็ดเกลือไก่ปะลุง หัวค่ำแล้วน้องดำก็สิได้ไปหนึ่งเขานึง ปะลุง มอนี่ก็อย่าลืมเบิ่งฝากเบิ่งฝากชมฝากกดติดตามแหน่ปะลุง ก็มอนี่ ก็อย่าลืม ฝากเบิ่งฝากชมฝากกดติดตามช่องดำแหน่เด้อปะลุงขอบคุณล่วงหน้าไปเลยสบายดีก็ขอบคุณลุงป้าอาทุกผู้ทุกคนที่มาเบิ่งช่องดำปะลุงก็บ๊ายบายสบายดี